กราบสวัสดี เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันนะครับ วันก่อนนู้น ผมก็ได้ดูบอสโจ นะ ได้ดูคลิปของบอสโจที่มีคนคอมเมนต์ ที่ว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋ง แล้วใครจะมาดูคุณมากขนาดนี้นะเออนะ นะ คอมเมนต์แบบนี้มันก็ ความคิดของคนเรานะเออ มันก็ได้ให้เห็นอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะการคอมเมนต์แบบนี้ นะ อุ๋งอิ๋ง มาอยู่กับวงสาวน้อยมาสมัครกับวงสาวน้อยบอสโจ รับเข้าวงนะ บอสโจรับเป็นลูกบุญธรรม นะ บอสโจแม่ ซอนุชนี่รับเป็นลูกบุญธรรม แล้วเขาก็ปลุกปั้นลูกบุญธรรมนะ ออกเพลงให้อะไรให้เพราะว่า เอฟ ซี เขาก็ สนับสนุนนะ และเขาเห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง นะ อุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนเด็กน่ารัก เอฟ ซี ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะ จะไปเล่นที่ไหนหรือว่าอะไรนี่โอ้โหเจ้าภาพยิ้มอ่ะยิ้มแก้มปริเลยเลย นะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง นะ และ เอฟ ซี ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแล้วก็ ชาวคณะเพชรบ้านแพงทุกคนที่ เอฟ ซี เขาติดตามไม่เฉพาะอุ๋งอิ๋ง นะ เขาก็ติดตามหลายๆคน นะ พลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่ไหน เอฟ ซี ทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจ นะตามไปให้กำลังใจ ไปช่วยเชียร์นะ ไปมอบพวงมาลัยนะเออ ก็ทุกคนที่ได้ไปดูวงสาวน้อยเขาก็มีความสุขนะ เอฟ ซี ติดตามอุ๋งอิ๋งเขาก็มีความสุข แต่ละคลิปแต่ละช็อตของ เอ่อ ช่องใหญ่ช่องรองช่องรอบๆนอกนะที่เขาได้ดูคลิปเขาก็มีความสุขเขาก็ติดตาม ก็ทุกคนเขาก็ เห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะ เออ แล้วก็บอสโจไปทำเบิงทำบุญอะไร ส่วนบุญกุศลมันก็ส่งเสริมนะเออ ให้วงสาวน้อย ดังกระหึ่มให้อุ๋งอิ๋งดังกระหึ่มนะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะ เอฟ ซี ก็ติดตามกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวี่ทุกวัน ไม่เฉพาะติดตามอุ๋งอิ๋งหรอกนะครับติดตามบอสโจซอนุชนะแม่สุภาพ หรือว่าชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะ เอฟ ซี ก็เพิ่มติดตามเพิ่มกันเรื่อยๆนะ มันก็เป็นที่มาที่ไปของว่าโอ้โหทำไม เอฟ ซี ของวงสาวน้อยหรือว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งถึงเยอะ นะเออ ก็ทุกคนเขาก็น่ารักกันหมดนะทั้งชาวคณะ ทุกคนก็มีคนติดตามกันเยอะ ไม่มีน้อยๆเลยแต่ละคนละคนที่ทำช่อง YouTube ของวงสาวน้อยนะครับ แล้วก็เป็นอานิสงส์ของ ช่องผมด้วยที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มาติดตามให้นะเออมาเป็นกำลังใจให้ ผมก็มีความสุขนะเดี๋ยว ผมก็ไลฟ์สดมั่งไม่เคยไลฟ์สดเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก็ว่าจะไลฟ์สดมั่งแหละนะติดต่อกัน แบ่งเวลายังไม่ถูกนะเดี๋ยวก็ถ้าแบ่งเวลาถูกก็เดี๋ยว ก็นี่แหละภายในเดือนนี้แหละว่าจะไลฟ์เริ่มไลฟ์ติดต่อติดต่อกันทุกวันทุกวัน วันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเอาไว้คุยกันทักทายกัน ว่าใครไปเห็นไปเจอไปเจอยังไงนะ เกี่ยวกับวงสาวน้อยคุณไปถ่ายคลิปตรงไหน นะหลังเวที กินข้าวกินปลานะ เราก็จะได้ดูเราก็จะได้รู้แล้วผมก็ว่าจะมาไลฟ์สดว่า มาคุยกันกับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า เรามันยังมีผู้ติดตามน้อยแล้วก็ยัง ไม่กล้าไปเอา รูปภาพหรือคลิปของเขามาลงนะเออ เราก็ได้แต่เล่าเล่าไปเรื่อยๆเราไปเห็นอะไรเราก็มาเล่า เราไปดูตรงไหนเราก็มาเล่าให้ฟังนะ เออ อุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้ ผู้คนติดตามที่มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเพราะอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน่ารักนะ หน้าเวทีก็สง่างามหลังเวทีก็เป็นเด็กน้อยของพวกเรา นะ แล้วก็การให้สัมภาษณ์การพูดการจานี่โอ้โห สุดยอด นะ อุ๋งอิ๋ง พูดจาเป็นธรรมชาติ นะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็รายการทีวีนี่ก็ต่อคิว ขอคิวบอสโจก็โทรกันมาขอคิวกันเลยแหละนะ ว่าจะว่างช่วงไหนอะไรช่วงไหนนะ คิวงานของ ช่องทีวีช่องใหญ่ๆนี่ มาติดตามกันโอ้โห นะขอคิว โทรมาขอคิวบอสโจว่าว่างช่วงไหนอะไรช่วงไหนนะ ก็มันก็ว่างช่วงนี้เดี๋ยวก็เปิดวงแหละเดี๋ยวก็นั่นแหละฤดูกาลหน้าก็เริ่มแล้ว นะ เดี๋ยวก็จะไม่มีคิวให้กับ ช่องทีวีใหญ่ๆนะ เราก็เห็น ช่องทีวีหรือว่าอะไรเขามาสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งมั่งแม่น้อยมั่งนะเออ เราก็มีความสุขเห็นว่าโอ้อุ๋งอิ๋งเขาก็ตอบดีแม่หน่อยก็พูดดีนะ เออ เป็นธรรมชาติ นะ ก็เราการพูดการจาอุ๋งอิ๋งมันก็ ซื่อๆนะซื่อๆใครเห็นใครอะไรก็หลง อุ๋งอิ๋ง นะ เออ หลงอุ๋งอิ๋งคำพูดคำจานอบน้อมถ่อมตน ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบัน นะ แล้วผู้คอมเมนต์น่ะ ก็ไปดูดูกันบ้างว่าเออ ต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงแล้วทำไมคุณต้องคอมเมนต์แบบนั้น ว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งมันจะดังไหมมันจะมีคนดูไหม ก็เขาปั้นอุ๋งอิ๋งมา <laughs> อุ๋งอิ๋งมาอยู่วงนะ เออ แล้วอุ๋งอิ๋งตัวคนเดียวแล้วไปดังได้ยังไงเราเออ มันต้องมีองค์ประกอบด้วย นะ มาอยู่วงสาวน้อย มาเป็นลูกบุญธรรมบอสโจ บอสโจออกเพลงให้อะไรให้แล้วถ้าอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาอยู่วงสาวน้อยน่ะ อุ๋งอิ๋งจะมีคนรู้จักมากน้อยแค่ไหนนะ ใช่ไหม เออนี่มันบุญภาวาสนาส่ง ได้มาเจอกับบอสโจ นะ ที่บอสโจให้ความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งครอบครัวสาวน้อยให้ความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋ง นะ เออแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน่ารักมันถึงได้ดังไว นะ ถึงได้ดังไว แล้วก็ เอฟ ซี ก็ติดตามกัน เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันน่ะ นะ แล้วเดี๋ยวนี้ช่อง YouTube ก็มาทำกันโอ้ ใช่ไหมก็มาติดตามอุ๋งอิ๋งเราก็มีความสุขที่ได้ดูก็ขอขอบคุณทุกช่องนะครับเออที่ติดตามอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะ ก็มาอยู่กับบอสโจก็ถึงได้ดัง นะ แต่ถ้าไม่ได้มาอยู่กับบอสโจจะมีคนรู้จักกี่มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมล่ะครับเออ ก็เขาคู่บุญกันพ่อลูกกัน ก็พากันทำบุญทำทาน นี่แหละ บุญนะมันส่งเสริมนะ ส่งเสริมให้ มีคนรักและเอ็นดู นะ ไปเล่นที่ไหนอะไรพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้การสนับสนุนต้อนรับ เป็นอย่างดี จะมาว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งจะมีคนดูไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพง มากขนาดนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็ดังมาระดับหนึ่งนะครับเออก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะมาเขาก็มีผู้คนติดตามมาเยอะ นะ เขาก็ดัง ก็ระดับหนึ่ง แล้วอุ๋งอิ๋งมาอยู่บอสโจรับรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ออก เพลงให้อะไรให้มันก็ดังไปใหญ่นะมันก็ดังไปใหญ่ ทำให้ทุกคนรู้จักวงสาวน้อยทำให้ทุกคนรู้จัก เออ เด็กหญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋ง นะเออ ไปเล่นที่ไหนใครๆเขาก็รักเอ็นดูออกทีวีออกอะไรทุกคนเขาก็ติดตามแห่ติดตามกัน นะ เออ นี่มันบุญของอุ๋งอิ๋งด้วยนะที่ได้มาอยู่กับบอสโจ บอสโจซอนุชเขาก็รักและเอ็นดูรับเป็นลูกบุญธรรม เขาก็ต้องส่งเสริมลูกเขาลูกเขาดัง มันก็ต้องมีคนมาดูนี่ก็มาอยู่วงพ่อเขา ใช่ไหมเออ อุ๋งอิ๋งเขาอยู่วงสาวน้อยเออ ก็อยู่วงพ่อเขาก็ดังมันก็ดัง ก็ไปเล่นที่ไหนก็ <laughs> พาวงสาวน้อยไปเล่นเออคนเขาก็ต้องดูเยอะสิเออ มันก็เป็นธรรมดา โอเคครับให้เข้าใจด้วยนะครับว่าเออ พออุ๋งอิ๋งไม่อยู่เนี่ยมาอยู่กับวงสาวน้อย นะ เอออุ๋งอิ๋งดังสาวน้อยก็มีคนติดตามเยอะใช่ไหมเรา เออก็ไปเล่นที่ไหนไม่ได้ไปตัวคนเดียวนี่ไปเล่น เออ วงสาวน้อยไปเล่นที่ไหนมันก็มีอุ๋งอิ๋ง นะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ